ตำนานพระโคพระแก้ว การนำเสนอเรื่องเล่าอย่างผิดๆในกัมพูชา อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเรื่องเล่าที่งดงาม กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความแตกแยก ตำนานพระโคพระแก้ว ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสร้างชาติและการเคลื่อนย้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เรื่องเล่านี้ได้ถูกบิดเบือน และนำไปใช้ในบริบทที่แตกต่างกันของสองประเทศ ในบันทึกทางประวัติศาสตร์ของไทย ตำนานพระโคพระแก้ว ถูกเล่าขานว่าเป็นตำนานพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ เป็นเรื่องเล่าที่ใช้เพื่อสร้างความเข้าใจในประเพณีและพิธีการต่างๆมิใช่เพื่อโจมตีใคร ในกัมพูชา ตำนานพระโคพระแก้วได้ถูกนำมาตีความและเผยแพร่อย่างบิดเบือน โดยเฉพาะในช่วงที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชามีความตึงเครียด ตำนานนี้ถูกนำมาใช้เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ โดยอ้างว่าพระแก้วมรกตและพระโคที่อยู่ในประเทศไทยนั้น แท้จริงแล้วเป็นของกัมพูชาที่ถูกขโมยไป การบิดเบือนนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเข้าใจผิดทางประวัติศาสตร์ แต่ยังสร้างความรู้สึกเกลียดชัง และแบ่งแยกในหมู่ประชาชน การปลูกฝังเรื่องเล่าที่บิดเบือนเช่นนี้ในสังคมกัมพูชา เกิดขึ้นผ่านการเผยแพร่ในสื่อต่างๆ เช่น หนังสือเรียน วารสาร หรือแม้กระทั่งการบรรยายสาธารณะ โดยไม่มีการตรวจสอบข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เพียงพอ เรื่องเหล่านี้มักถูกนำเสนอด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าข้อเท็จจริง และส่งผลให้คนรุ่นใหม่บางส่วน เติบโตมาพร้อมกับความเข้าใจที่ผิดเพี้ยนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ การใช้ตำนานเพื่อสร้างความแตกแยก แทนที่จะเป็นการส่งเสริมความเข้าใจทางวัฒนธรรม เป็นข้อควรระวังสำคัญสำหรับทุกคนในสังคม เพราะเรื่องเล่าที่สวยงาม หากถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด อาจกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ในการบ่อนทำลายความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนและประเทศชาติ